สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับครูแพทอีกครั้งนะคะ กับเรื่องแผนภาพความคิดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันกับแผนภาพความคิด เรามาดูกันว่าแผนภาพความคิดคืออะไร แผนภาพความคิดก็คือรูปแบบที่ใช้ในการจัดระบบความคิด ข้อมูลหรือความรู้ต่างๆ เพื่อให้เห็นและเข้าใจในภาพรวมอย่างชัดเจนแผนภาพความคิดก็จะมีหลายรูปแบบ อ่า ภาพข้างล่างนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของแผนภาพความคิด แบบแรกเลย แผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม แผนภาพความคิดแบบนี้เด็กๆจะใช้ในการจัดข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างหัวข้อใหญ่และหัวข้อย่อย เพื่อแสดงรายละเอียดของสิ่งต่างๆให้ชัดเจนแล้วก็จดจำง่ายยิ่งขึ้น แผนภาพความคิดลักษณะแบบนี้นะคะตรงกลางจะเป็นหัวข้อใหญ่ทั้งหมด หัวข้อย่อยจะมีกี่หัวข้อก็แล้วแต่เราก็จะแตกออกมาเป็นแขน แขน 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 อ่า อย่างเช่นอันนี้จะเป็นหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อย่อยที่สอง สาม และสี่ ต่อจากหัวข้อย่อย ก็จะเป็นรายละเอียดของหัวข้อย่อย ซึ่งจะเหมือนกับการจดบันทึกย่อๆนั่นเอง ต่อไปการเขียนแผนภาพความคิดแบบเปรียบเทียบ อันนี้จะจัดชุดข้อมูลในสิ่งที่มีส่วนเหมือนกัน ต่างกัน ต่างกัน มาไว้ในชุดข้อมูลที่เป็นแผนภาพความคิดเดียวกัน เพื่อให้เราเห็นสิ่งที่เหมือนและสิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนขึ้น ตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ สองอย่างนี้ข้อแตกต่างก็คือผนังเซลล์ คลอโรพลาสต์ รูปร่าง และสิ่งที่เหมือนกันก็คือ มีเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกัน มีนิวเคลียส ไซโทพลาซึม ส่วนเซลล์สัตว์ที่แตกต่างจากเซลล์พืชก็มีหนึ่งอย่างก็คือ รูปร่างอ่อนนุ่ม เห็นไหมคะเด็กๆ ทำให้เราเข้าใจข้อมูลของความเหมือนและความต่างได้ชัดเจนขึ้น อันนี้เด็กๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจในรายวิชาใดที่ เอ๊ะ มันเหมือนกันยังไง เอ๊ะ มันต่างกันยังไง เด็กๆสามารถนำแผนภาพความคิดแบบนี้ไปใช้ในการเขียนได้เลย แผนภาพความคิดแบบโครงสร้าง เป็นแผนภาพความคิดที่ใช้จัดข้อมูลที่มีส่วนประกอบต่างๆจากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยย่อย หรือตามลำดับความสำคัญ อย่างเช่น อ่ะ หน่วยใหญ่ในที่นี้ก็คือสิ่งแวดล้อม ในสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง สัตว์ ต้นไม้ หินและดิน น้ำ หลังจากหน่วยย่อยลงมาแล้ว ก็จะมีหน่วยย่อยที่หนึ่ง สอง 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 อ่า ลักษณะแบบนี้เรียกว่าแผนภาพความคิดแบบโครงสร้าง จะมีต่อไปเป็นแผนภาพความคิดแบบขั้นบันได แผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดจะเรียงลำดับเป็นขั้นตอน อันนี้เราจะใช้ได้ในวิชาอะไรคะลูก อ่า ถูกต้องค่ะ วิชากอท จะใช้สำหรับการสมมุติเราจะใช้เตารีด เรามีขั้นตอนการใช้เตารีด อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งอยู่ข้างล่าง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ อย่างเงี้ยค่ะลูก นี่คือการแผนภาพความคิดแบบขั้นบันได เราจะก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะทำไปทีละขั้นตอนเช่นเดียวกัน อย่างเช่น อ่ะ ที่ครูแพทย์เอามาให้ดูก็คือการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น คุ้นๆไหม วิชาอะไร ถูกต้องค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ เรามาดูกัน ขั้นตอนที่หนึ่ง สำรวจท้องถิ่นของตัวเอง ขั้นตอนที่สอง ศึกษาหนังสือและเอกสาร ขั้นตอนที่สาม สอบถามและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขั้นตอนที่สี่ก็เป็นการบันทึกและเรียบเรียง เห็นไหมคะลูก มันเป็นสิ่งง่ายๆที่เราสามารถเข้าใจได้ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำเสนอจะทำให้เราจัดระบบความคิดของเราเป็นขั้นตอนมากยิ่งขึ้น ถ้าเราใช้แผนภาพความคิดแบบขั้นบันได จบและ สี่ลักษณะ ก่อนที่เราจะไปลองทำแบบฝึกหัด เรามาดูกันก่อน สรุปความรู้แผนภาพความคิดคืออะไรคะลูก คือสิ่งที่ช่วยให้เราจัดระบบข้อมูล อืม ช่วยสรุปเรื่อง เนาะ จะทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น อ่า นี่คือสิ่งที่ได้จากการเขียนแผนภาพความคิด เมื่อเรารู้แล้วว่า เฮ้ย อันนี้เหมาะกับวิชานี้นะ อันนี้เหมาะกับวิชานี้ เราก็สามารถนำไปใช้ในการสรุปความรู้ที่เราเรียนได้เลย อ่ะ เมื่อเราเข้าใจกันแล้ว เราไปลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะลูก ครูแพทย์มีแบบฝึกหัดมาให้ ก็คือให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดจากเรื่องที่อ่านพร้อมตกแต่งให้สวยงามตามความเหมาะสมได้เลย อันนี้ครูแพทย์เอาสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ล เด็กๆลองเขียนออกมานะว่าเราสรุปอะไรได้จากเรื่องที่ครูแพทย์ให้อ่านเพียงแค่กี่บรรทัดเนี่ยลูก หกบรรทัดเท่านั้นเอง ลองทำแล้วก็ส่งมาให้ครูแพทย์ดูกันนะคะ แล้วในครั้งต่อไปเราจะพบกันกับเรื่องอะไร มาคอยดูกันนะคะเด็กๆ สวัสดี